ถ้าให้เลือกได้ระหว่างเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดกับเป็นคนทั่วไป แน่นอนใครๆก็อยากเป็นคนเก่งคนฉลาดด้วยกันทั้งสิ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าคนฉลาดเป็นคนเก่ง ย่อมทำอะไรประสบความสำเร็จได้มากกว่า และแน่นอนค่ะ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วคนฉลาดเขามีนิสัยยังไง เขามีพฤติกรรมแบบไหน หรือว่าถ้าเราอยากจะฉลาดแบบเขาเราจะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้หรือเปล่า ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว คุณเองก็อาจจะมีความฉลาดซ่อนอยู่ เพราะบางพฤติกรรมที่หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา หรือบางคนมองว่าเป็นพฤติกรรมแปลกๆ แต่นั่นแหละค่ะ มันเป็นการส่งสัญญาณของสติปัญญาว่าคุณมีค่าเฉลี่ยของสติปัญญาที่สูงกว่าคนอื่น พูดง่ายๆ คุณมีความฉลาดซ่อนอยู่ แต่ตัวคุณเองอาจจะไม่รู้ตัว วันนี้ครูเก๋จะพาคุณมาดูพฤติกรรมที่เป็นสัญญาณของความฉลาด และคุณก็อาจจะมีข้อเหล่านี้อยู่ก็ได้นะคะ ข้อที่หนึ่ง คุณชอบพูดคนเดียว เพราะว่าคนฉลาดมักจะพูดอยู่กับตัวเองค่ะ แล้วคุณล่ะคะ เคยพูดกับตัวเองไหม ถ้าใช่ ครูเก๋ยินดีด้วยเลยค่ะ เพราะว่างานวิจัยเขาพบว่าคนที่ชอบพูดกับตัวเอง มักจะมีระดับ ไอ คิว ที่สูงกว่าคนทั่วไป การพูดกับตัวเองมันช่วยให้สมองประมวลผลความคิดได้ดีขึ้น และการพูดกับตัวเองทำให้สามารถจัดลำดับความคิด และก็แก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น นักวิทยาศาสตร์เขาเชื่อว่ามันช่วยให้เราควบคุมอารมณ์และก็ลดความเครียดได้ด้วย ตัวอย่างเช่น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เขามักจะบ่นพึมพำกับตัวเองขณะที่เขาทำงาน และเขาก็เป็นหนึ่งในอัจฉริยะของโลกนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง คนฉลาดมีความขี้เกียจมากกว่าคนทั่วไปค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณได้ยินไม่ผิด หลายคนบอกว่าขี้เกียจแล้วจะฉลาดได้ยังไง คนฉลาดจะขี้เกียจได้ยังไงมันเป็นไปได้หรอครูเก๋ เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าคนฉลาดเขาไม่อยากจะใช้พลังงานสมองมาก เขาก็เลยพยายามที่จะทำในสิ่งที่เขาจะได้ใช้แรงงานหรือพลังงานให้มันน้อยที่สุด ดังนั้นเวลามีเรื่องที่เขาจะต้องได้ทำได้รับมอบหมาย หรือได้รับผิดชอบงานอะไรบางอย่าง เขาจะคิดหาวิธีการที่มันเร็ว คิดหาวิธีการที่จะทำให้เขาเซฟประหยัดพลังงาน ดังนั้นพอเขาขี้เกียจเขาก็เลยคิดหาวิธีการต่างๆ และกระบวนการคิดหาวิธีการนั่นแหละค่ะ มันเลยยิ่งทำให้เขาฉลาด เพราะมันได้พัฒนาไอเดีย พัฒนาสมองและเกิดความคิดสร้างสรรค์ พวกเขามักจะคิดวิธีแก้ปัญหาให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด และนี่คือที่มาของวลีที่ว่า คนขี้เกียจแต่ฉลาด มักจะหาวิธีการทำงานให้เสร็จให้เร็วที่สุดนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกแบบบิลเกต เขาเคยพูดว่า ผมชอบจ้างคนขี้เกียจนะ เพราะคนพวกนี้จะหาวิธีการทำงานให้เสร็จเร็วที่สุด ไอน์สไตน์เองก็บอกว่า เขามักจะใส่เสื้อผ้าแบบเดียวกันทุกวัน เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องคิดว่าในวันนั้นๆน่ะ เขาจะต้องใส่สีอะไร ใส่ชุดไหน ใส่ชุดอะไรที่แมทกับอะไร เพราะพอใส่เสื้อผ้าเดิมๆซ้ำๆ หมายถึงว่าเสื้อผ้าในแบบเดียวกันซ้ำๆนะคะ จะได้ไม่ต้องคิดหาสไตล์ให้ยุ่งยาก เพื่อลดเวลาในการตัดสินใจ แล้วเอาเวลาเหล่านั้นไปทำในสิ่งที่สำคัญอย่างอื่นค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ขี้เกียจแล้วแล้วก็ คุณมีแววที่จะฉลาดนะเนี่ย และข้อที่สามค่ะ คนนอนดึกมักจะฉลาดกว่าคนทั่วไป คุณเคยสังเกตไหมว่าคนฉลาดหลายคนเขาก็มักจะนอนดึก ทำไมคนนอนดึกฉลาด งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยลอนดอนเขาพบว่า คนที่มี ไอ คิว สูง เขามักจะปรับตัวเข้ากับพฤติกรรมที่แตกต่างจากธรรมชาติ คนฉลาดเขาก็เลยใช้เวลาในตอนกลางคืน คิด วิเคราะห์ วางแผน อ่านหนังสือ หรือว่าทำงานในกิจกรรมที่มันสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาสมองค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น วิลสตัน เชอร์ชิล หรือว่าชาญดาวิน หรืออีลอน มัสก์ คนเหล่านี้ต่างก็เป็นคนที่นอนดึก แต่คุณก็ต้องระวังด้วยนะคะ การนอนดึกจริงๆแล้วมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพ และมันก็อาจจะส่งผลเสียได้ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนนอนดึก อย่าลืมที่จะจัดสมดุลชีวิตให้ดีด้วย คนฉลาดที่เขานอนดึก เพราะเขามีเป้าหมาย และเขารู้ว่าเขาจะทำอะไร จนเขาประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่ว่านอนดึกแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไร นั่นก็ไม่มีทางที่จะทำให้คุณฉลาดหรือประสบความสำเร็จได้ แยกแยะให้ออกด้วยนะคะ ข้อที่สี่ คนฉลาดมักจะมีอารมณ์แปรปรวนและบางครั้งเขาจะดูวิตกกังวล คุณคงเคยคิดมากจนเกินไปหรือเคยกังวลกับเรื่องอะไรบ่อยๆไหมคะ ถ้าใช่แล้วแล้วก็นั่นอาจจะเป็นสัญญาณของความฉลาดค่ะ แล้วทำไมคนฉลาดเขาถึงคิดมากล่ะครูเก๋ ทำไมคนฉลาดเขาถึงวิตกกังวล ก็ว่าเพราะว่าคนฉลาดเขาจะใช้สมองมากกว่าเรา สมองของเขาก็เลยต้องคิดต้องวิเคราะห์ในสิ่งต่างๆ ที่จะต้องคิดแบบลึกซึ้งกว่าคนทั่วไป พวกเขาจะเห็นปัญหาที่คนอื่นมองข้าม พวกเขาก็เลยเกิดความเครียดเล็กๆ หรือว่าเกิดความกังวลในเรื่องนั้น ยังไงก็ตามนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาสามารถแก้ปัญหาได้ดีกว่าคนทั่วไป เพราะถ้าเราไม่วิตกกังวลหรือไม่คิดอะไรเลย เวลามีเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราก็จะชิลไปหมด แต่คนฉลาดเวลามีอะไรเกิดขึ้นเขาก็จะคิดวิเคราะห์ เพื่อที่จะหาทางป้องกันหรือแก้ปัญหาในเรื่องนั้นๆ ทำให้เขารู้สึกวิตกกังวลกับเรื่องนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่ากังวลจนเกิดความเครียดนะคะ หมายความว่าคนทั่วไปจะปล่อยชิลเลยไม่คิดอะไร แต่ว่าคนฉลาดเขาจะมองเหตุการณ์นั้นทะลุปลุกโปร่งว่าเขาจะทำยังไง เพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาตามมา ก็เลยเกิดความวิตกกังวลเล็กๆ เพื่อจะได้แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนั่นเอง ยกตัวอย่างอย่างเช่น นิโคลาเทสลา นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ เขาเคยบอกว่าเขามักจะคิดเรื่องซับซ้อน จนบางครั้งก็ทำให้ตัวเขาเองอะเครียด แต่ว่าเขาก็ประสบความสำเร็จ หรืออย่างสตีฟ จ็อบส์ เขาก็มักจะมีอารมณ์แปรปรวนสูง เพราะว่าเขาต้องการที่จะควบคุมความสมบูรณ์แบบ และเขาก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันค่ะ ต่อไปข้อที่ห้า คนฉลาดมักจะมีอารมณ์ขัน มีอารมณ์ที่เฉียบคม เป็นคนที่ชอบเล่นมุกตลก และก็เป็นคนแสบๆคมๆ ถ้าเกิดว่าคุณเองก็เป็นคนที่ชอบเล่นมุกตลก คุณเองก็มีแววที่จะเป็นคนฉลาดนะคะ เอ๊ะ แล้วทำไมคนอารมณ์ขันถึงเป็นสัญญาณของความฉลาดได้ นั่นก็เพราะว่าการคิดมุกตลก มันก็จะต้องใช้กระบวนการคิดที่ซับซ้อนและสร้างสรรค์ ไม่ใช่ทุกคนที่พูดอะไรมาแล้วเพื่อนจะฮา มันต้องดูจังหวะ ดูช่วงเวลาดูความเหมาะสมด้วย เห็นไหมคะ มันต้องใช้ความคิดนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ คุณจะเล่นมุก แล้วมุกคุณก็จะแป๊ก คนเล่นมุกแป๊กก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่จะทำลายบรรยากาศได้เหมือนกันใช่ไหมคะ เผื่อคุณเองก็เคยเล่นมุกแล้วมันแป๊ก แล้วเพื่อนก็ไม่ฮาอะไรประมาณนี้ ดังนั้นค่ะ การวิจัยเขาเลยบอกเอาว่าคนที่มี ไอ คิว สูง ก็มักจะมีอารมณ์ขันมากกว่าคนทั่วไป การที่เขามีอารมณ์ขันสนุกสนาน ก็เลยยิ่งทำให้สมองเขาโล่งโปร่งสบาย และมันก็รับข้อมูลต่างๆได้ดี ก็เลยทำให้ฉลาด และนักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่าการเล่นมุกตลก ช่วยพัฒนาสมองและก็ช่วยแก้ปัญหาได้ด้วยค่ะ อย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาเคยบอกว่า ถ้าคุณอธิบายบางสิ่งให้เด็กหกขวบเข้าใจได้ หรือถ้าคุณอธิบายให้เด็กหกขวบเข้าใจไม่ได้ แยกแยะได้เลยค่ะ ว่าคุณยังไม่เข้าใจมันมากพอถ้าคุณอธิบายไม่ได้ ดังนั้นการที่คุณจะเป็นคนฉลาดได้ คุณต้องสามารถที่จะอธิบายเรื่องง่ายๆให้เด็กหกขวบเข้าใจได้ และนี่เป็นวิธีการวัดความฉลาดทางอารมณ์ และก็เป็นวิธีการวัดความฉลาดของคนได้ด้วย อย่างนั้นคุณเองถ้าคุณเป็นคนมีอารมณ์ขัน คุณเองก็จะเป็นคนที่มีความฉลาดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มีข้อไหนที่ตรงกับคุณบ้าง พฤติกรรมเหล่านี้สรุปให้อีกรอบนะคะ ว่าคุณอาจจะเป็นคนฉลาดได้ถ้าคุณหนึ่งพูดกับตัวเอง สอง คุณเป็นคนนอนดึก สาม คุณเป็นคนขี้เกียจและหาทางลัดให้ได้ผลลัพธ์ สี่ คุณเป็นคนคิดมากและวิตกกังวลในบางเรื่อง และคุณเป็นคนอารมณ์ขันค่ะ ลองเช็คตัวเองดูว่ามีกี่ข้อ แล้วคอมเมนต์บอกครูเก๋ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าคุณจะเพิ่มเติมว่าอาจจะมีข้ออื่นอีกที่เป็นพฤติกรรมแปลกๆ ที่ส่งผลให้รู้ว่าคุณเป็นคนฉลาด พิมพ์คุยกันเอาไว้ใต้คลิปได้เลย และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูเก๋ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ